พาเที่ยวดูแสงสีอลังการจัดเต็มไปกับ Space and Time Cube ซีคอนบางแคนิทรรศการที่ส่งตรงจากเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนบอกเลยว่าถ่ายรูปสวยไม่ผิดหวังแน่นอน เริ่มต้นกันที่ค่าเข้าก่อนเลย แนะนำให้ซื้อแบบแพ็คคู่สุดคุ้ม ทางเราจะลองเล่นทุกอย่างเลยซื้อจับคู่กับ VR และซื้อ Real Cinema แยกเพิ่มครับ เราจะได้เล่นทุกอย่างในราคาที่คุ้มที่สุดรวมแล้วเด็กตกคนละ 800 บาท แต่เล่นได้ทุกอย่างเด็กที่สูงต่ำกว่า 80 เซนเข้าฟรีผู้พิการเข้าฟรีเช่นกันแต่ต้องมีบัตรประจำตัวนะเริ่มกันที่โซนแรกก่อนเลย จะมีทั้งภาพลวงตาข้างในเนี่ยมีเด็กจะตกตึกด้วย ที่นี่เขาจะแบ่งเป็นหลายห้องหลายโซนนะครับข้างในก็จะมีทั้งโซนเกม ยิงไดโนเสาร์กระโดดเหยียบสี หรือจะเป็นห้องที่เขาโชว์ไฟแสงสี 3D แบบจัดเต็มสวยๆเลยใครที่เป็นสายถ่ายรูปเนี่ยน่าจะชอบเหมือนเราหลุดมาอีกโลกอ่ะก็ว่าได้มีทั้งโลกใต้น้ำอวกาศและห้องอื่นอีกเพียบหรือใครที่ชอบแนวสยองขวัญที่นี่ก็มี ต่อด้วยโซนเกม VR ห้องนี้เด็กๆน่าจะชอบเพลินกันสุดๆไปเลย แต่ที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเนี่ย ต้องห้องนี้เลย Real Cinema เป็นการดูหนังแบบ 4D ที่นั่งอยู่บนรถไฟเหาะก็ว่าได้ แถมเราสามารถเลือกหนังที่เราอยากดูได้ เขาจะมีรอบหนังฉายแต่รอบถามที่พี่พนักงานหน้าเคาน์เตอร์ได้เลย สนุกไม่สนุกก็ดูหน้าน้องเอาละกัน แถมมีหิมะในหนังเนี่ยหลุดออกมาด้วย โซน VR กับโซน Cinema เนี่ยจะจำกัดรอบละ1ครั้งต่อ1ตั๋วนะ แต่โซนปกติเนี่ยเข้าได้ไม่จำกัดเวลา ใครที่อยากมาเปิดประสบการณ์ใหม่ก็มากันได้ที่ Space and Time Cube Plus ซีคอนบางแคชั้น B เปิด 10โมงครึ่งปิด3ทุ่มครึ่ง